ต่อไปเป็นคู่ เพชรพัชรนาคราช ร่องน้ำแดงครับเรือดังจากบ้านช่างหม้ออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เจอกับเรือ เทพศิริหงษ์ทองครับเรือจากอำเภอเขื่องในเรือจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวกันครับ ร่องน้ำเงินนะครับ เทพศิริหงษ์ทอง ร่องน้ำน้ำเงิน ส่วนเพชรพัชรนาคราชหรือพญานาคีเดิมครับ ฝีพายเจ้าผีดิบ ออกมาเลยครับ นี่ครับ เพชรพัชรนาคราชครับ เจ้าผีดิบ ฉายา สู้ทุกพายครับ สู้ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของฝีพายครับเป็นเรื่องของเรือเป็นเรื่องของโชควาสนา นี่คือพญาเพชรพัชรนาคราช ส่วนเรือของเทพศิริหงษ์ทอง89เป็นเรือที่ห่างเหินสนามมาหลายปีครับปีนี้ได้ลงทำการแข่งขันสนามนี้น่าจะเป็นสนามที่4ครับ สู้เต็มที่เหมือนกันครับ นี่ครับ แดงครับ เริ่มทิ้งห่าง มาครับ เรือบ้านใกล้ชิดติดกันครับจากจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยกันครับ สนามแข่งขันเรือยาวสนาม อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ 9 พฤศจิกายน 2567 ครับ เพชรพัชรนาคราชก็พายมาแบบเบิร์ดเบิร์ดครับ เพชรพัชรนาคราชนี่ก็ไปทำการแข่งขันหลายสนามครับยังไม่ประสบผลสำเร็จยังไม่ได้ เป็นที่หนึ่งของสนาม เลยครับมีแต่ที่สองกับที่สามครับได้เข้าชิงก็ยังไม่ได้เป็นที่หนึ่งครับ นี่ครับเรือลำนี้เคย เข้าชิงชนะเลิศที่สนามเทศบาลนครอุบลครับ ได้ที่สองนะครับเพชรพัชรนาคราช 40 ฝีพาย สูงสุดสนามเทศบาลนครอุบลได้ที่2ครับ ตอนนี้ ชนะครับเข้าเป็นที่1เรียบร้อยครับเพชรพัชรนาคราชชนะครับ